อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนๆก็ย้ำนะครับให้เพื่อนๆไปเปิด เพลงแกะไปด้วยนะครับผมผมก็พอเล่นพอเป็นแนวทางว่ามันอยู่ใน ตรงนี้มันเล่นอะไรยังไงนะครับผม แต่ผมบอกมันเบิ้ลตัวไหนครับเบิ้ลที่สายสอง ตอนแรกก็เล่นไปปกติก่อน นี่เบิ้ลตัวนี้ผม อันนี้คือ intro ท่อนแรกนะผมมาต่อไปท่อนเราจะไปกันแบบเร็วๆนะครับวันนี้เวลามีน้อยนะผมต้องรีบไปทำงานนะครับผม เล่นผับกลางคืนด้วยนะครับ แล้วก็ท่อนสอง นี่แหละครับท่อนสองมันก็จะมีเทคนิคตรงนี้ครับ แล้วเรามา ช้าๆกันนะครับผม แล้วก็ อันนี้ตัวแรกครับผม ที่สองก็คือเปลี่ยนแค่นิ้วก้อยนะผม ขยับไปอีกช่องหนึ่ง นิ้วชี้กับนิ้วกลางอยู่ช่องเดิมนะผม ทีนี้ก็จะเป็นการสไลด์ เรามาดูเต็มๆนะครับผม ประมาณนี้ทันไหมครับผม ถ้าไม่ทันก็รีกอกลับมาดูได้นะครับผมไม่ว่าอะไรนะครับผม คนละช่องนะครับผม นี่คือท่อนสองนะผม ท่อนสองก็จะประมาณนี้นะครับ คือแต่ละท่อนนะครับผมจะเล่นไม่เหมือนกันเลยนะครับผมในแต่ละท่อนก็จะเล่นไม่เหมือนกันนะผม มาดูท่อนสุดท้ายนะครับผมพอดี ต้องใช้เพลงช่วยนะครับ ท่อนสุดท้ายก็ จะเล่นเบิ้ล ด้วยนะครับมีอุดสายแล้วก็มีเบิ้ลด้วยนะครับผมคือมันต้องแกะแบบ ถ้าแกะละเอียด มันก็จะเหมือนเพลงนะครับผมมันก็จะดีต่อเราด้วยเพราะเราก็จะเป็นคนที่ละเอียดนะครับ อ่า อ่า อันนี้ก็เหมือนเดิมผม ตรงนี้เปลี่ยนนะครับผมต้อง อันนี้ก็เล่นเหมือนเดิมแต่ว่า มาจบที่ตรงนี้ผม ท่อนจบ อืม อ่า สไลด์ ท่อนนี้ไม่ต้องอุดนะครับ อ่า อืม ลองเล่นช้าๆอีกรอบนึงนะผม อืม สำหรับเมียเช่าผมก็พอเป็นแนวทางให้กับทุกคนได้ ไปแกะกันนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ขอโทษขออภัยนะครับผมบางทีก็ละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างนะผมก็ ปะปนกันไปนะผมสุดท้ายนี้ก็ขอ ให้ทุกท่าน มีความสุขด้วยนะครับผมมีความสุขกับการแกะเพลงด้วยนะครับผม